ทีนี้เรามาดูว่าครม.ใหม่ของคุณอนุทิน นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองเนี่ย จับตานะคะ รัฐมนตรีว่าที่ค่ะ ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ต้องไม่ลืมนะคะ ที่ที่ทหารเราต้องเสียชีวิต สิบเจ็ด บวกเจ็บอีกเป็นพันนะคะ ที่ชายแดนกับเขมร ตรงนี้แหละค่ะ คนนี้เป็นคนที่พูดเรื่อง ห้าสิบ ห้าสิบ แบ่งน้ำมันที่เกาะกูด และเป็นคนของปตท.เก่า ก็ไม่อยากจะบอกว่าปตท.แปรรูป ใครเข้ามาซื้อไม่ว่าจะเป็นอีพ็อกซี่ หรือเป็นตัวแทนซื้อ ก็เรียกได้ว่าปตท.หรือแหล่งน้ำมันเนี่ยแหละ เป็นคลังเงินของคุณทักษิณ ตรงนี้ต้องจับตาดูถ้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งเป็นคนนอก มีคนนอกห้าคนนะคะ ห้าคนคนอื่นเนี่ย ก็ ก็ดูถ้าดีจะดี แต่คนที่ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไม่ออกชื่อนะคะ ดิฉันไม่ออกชื่อ เป็นอดีตคนนั้น และในวงเล็บ เป็นคนที่เกี่ยวเนื่องกับทางตระกูลของคนที่ติดคุก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับตาดูว่าส่งคนนี้เข้ามาเพื่อจะมาเรื่อง ห้าสิบ ห้าสิบ ที่เกาะกูดหรือเปล่า วันนี้ต้องบอกไปที่หัวหน้ารัฐบาลคือคุณอนุทินว่าข้อที่คุณควรจะต้องทำนะคะ คือเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ให้ยกเลิก แล้วก็เรื่องแผนที่ หนึ่งต่อสองแสน ยกเลิก เพราะแผนที่สากลเขาใช้ หนึ่งต่อห้าหมื่นนะคะ ทีนี้มีอีกปัญหาเรื่องเกาะกูดเนี่ยสำคัญ จับตาครม.ถ้าโปรดเกล้านำเข้าถวายสัตว์ในอีก สองสามวันนี้ จับตาคนสำคัญคนที่หนึ่งก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน